สวัสดีครับวันนี้ Srirachacamp นะครับจะมานะครับเสนอสินค้านะครับเป็นกระเป๋ากันน้ำนะครับตัวนี้เป็นกระเป๋ากันน้ำนะครับที่ สามารถที่จะช่วยให้ลูกค้านะครับบางทีนะครับไปทำงานหรือไปเที่ยวนะครับอาจจะเจอฝนนะครับอาจจะเจอฝนแล้วไปเที่ยวทะเลนะครับอาจจะแบบกลัวนะครับน้ำทะเลหรือน้ำเนี่ยเข้าไปในอุปกรณ์ของเรานะครับคือโทรศัพท์นะครับผมโทรศัพท์ power bank หรือว่าเป็นกระเป๋าตังค์เนี้ยตัวนี้ช่วยให้ลูกค้านะครับสะดวกสบายในการที่พกพานะครับเครื่องพวกโทรศัพท์พวกอะไรเงี้ยไม่ให้เปียกได้นะครับตัวนี้กระเป๋ากันน้ำนะครับของเราก็จะมีเป็นแบบหลายลิตรนะอันนี้ผมยกตัวอย่างมาเป็น10ลิตรนะครับที่จริงมันมีแบบ size mini ก็มีนะครับแบบ10ลิตร size mini แล้วก็จะเป็น11ลิตรก็มีนะครับเป็น11ลิตรแบบนี้นะครับแล้วก็จะเป็นไซส์6ลิตรก็มีนะครับแบบไซส์ใหญ่ๆใครต้องการแบบใส่ของเยอะๆก็จะเป็นไซส์16ลิตรเลยนะครับมีหลายสีนะครับสีน้ำเงินนะครับสีเขียวสีดำและสีเหลือง มีหลายๆสีนะครับและสีเขียวก็มีนะเนี่ยอันนี้ตัวนี้เป็นสีเหลืองนะครับตัวนี้สีเหลืองก็มีนะครับแล้วก็จะเป็นสีเขียวก็มีนะครับทุกไซส์นะครับจะมีหลายสีเลยนะครับลูกค้าที่ต้องการแบบสีไหนนะครับตัวนี้ของเราก็มีให้หมดเลยนะครับผมส่วนตัวนี้นะครับเป็น10ลิตรเนาะ10ลิตรตัวนี้ราคาอยู่ที่ประมาณ470บาทนะครับ470บาทนะครับเนาะตัวนี้มีสายสะพายให้ด้วยนะทั้งสองข้างเลยนะครับเขาจะสามารถที่จะสะพายนะครับใส่ดังได้เลยนะครับผมเนาะสะดวกสบายในการที่ไปท่องเที่ยวต่างๆนะครับหรือว่าไปทำงานนะครับตัวนี้ช่วยให้ ลูกค้านะครับสะดวกสบายในการที่ไม่ต้องมากังวลที่ว่า สิ่งของเราจะเปียกนะครับตัวนี้นะครับเนาะโอเคนะครับวันนี้ผมขอรีวิวนะครับกระเป๋ากันน้ำนะครับตัวนี้ ไว้แค่นี้ก่อนนะครับยังไงก็มาเจอกันกับสินค้าตัวใหม่ในวันต่อไปนะครับสำหรับวันนี้นะครับ Srirachacamp ขอตัวลาไปก่อนนะครับมาเจอกันใหม่นะครับในวันพรุ่งนี้นะครับสวัสดีครับ